หลังจากที่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน eWeLink ลงในสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ลงในแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เราต่อสายไฟฟ้า 220 โวลต์คือไฟบ้านของเราเนี่ยแหละนะครับ เข้าไปตรงช่อง Input แล้วเราก็ต่อไฟเข้าไปที่ตัว Wi-Fi Switch นะครับ ในครั้งแรกให้เพื่อนๆสังเกตหลอดไฟสีฟ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดออกมาแล้วมีลักษณะของการกระพริบเป็นแบบติด 3 ครั้งแล้วหยุด 1 ครั้งแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าพร้อมที่จะจับคู่เข้าสู่แอปพลิเคชัน eWeLink แล้ว แต่ถ้าไม่ได้กระพริบลักษณะนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มสีดำตรงนี้ค้างไว้จนไฟ LED กระพริบเป็นลักษณะนี้ก็พร้อมจะจับคู่แล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูที่สมาร์ทโฟนกัน ที่สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ ผมมักจะพูดทุกๆคลิปเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะทำการเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ลงในแอปพลิเคชันเนี่ย ให้เราตรวจสอบดูก่อนว่าสมาร์ทโฟนของเราเชื่อมต่ออยู่กับ Access Point ตัวที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า ยังไงคือถูกต้อง อย่างนี้ครับ เวลาที่เรานำตัวนี้ไปใช้งานในจุดที่เราติดตั้งจริงเนี่ย ให้เรานึกเอาไว้ว่ามันควรจะอยู่ใกล้กับ Access Point ตัวไหน มันก็ควรจะเชื่อมต่อเข้ากับ Access Point ตัวนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังติดตั้งเนี่ย ถ้าเราเลือก Access Point ตัวที่ถูกต้องให้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะคัดลอกค่าที่อยู่ในสมาร์ทโฟน ไปบันทึกไว้ในตัวมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการเพิ่ม ให้เราไปตรวจสอบก่อนว่าสมาร์ทโฟนของเราเชื่อมต่อที่ Access Point ถูกตัวแล้วหรือเปล่า เริ่มต้นไปดูที่ Setting นะครับ การตั้งค่านะครับ และไปดูหัวข้อของการเชื่อมต่อนะครับ ดูตรง Wi-Fi นะครับ ว่าเป็นตัวที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วก็กลับออกมานะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็เลือกเป็นตัวที่ถูกต้องไปนะครับ กลับออกมา แล้วเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน eWeLink อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรากด Add ตรงนี้ครับ Quick Pairing ครับ ตรงนี้แหละครับ จะเป็น Access Point ตัวที่สมาร์ทโฟนของเราเลือก แล้วค่า Setting นี้แหละจะถูกบันทึกลงไปใน Wi-Fi Switch นั่นเองนะครับ กด Next ครับ สมาร์ทโฟนจะทำการค้นหาเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากทำการค้นหาเสร็จแล้วก็จะเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้เข้าไปในระบบ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็ไม่ยากนะครับ จะลบทิ้งทีละตัวก็ได้ หรือว่าถ้าไม่อยากลบทีละตัวก็กดกากบาทตรงนี้มันก็จะลบหมดเลย แตะตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้เราพิมพ์ลงไป เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยผมจะพิมพ์ว่าไฟหลังบ้านนะครับ ไฟหลังบ้าน เรียบร้อยแล้วแตะทิ้งทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ กด Done Got it เอาละครับ มันจะเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ลงในแอปพลิเคชัน eWeLink เรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสามารถกดปิดกดเปิดตรงนี้ได้นะครับ สังเกตหลอดไฟสีแดงตัวนี้นะครับ มันจะแทนที่ว่าตรงนี้มีไฟออกมานะครับ แต่ถ้ามันเล็กเราสามารถแตะที่ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวใหญ่ได้ กดปิดกดเปิดได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้อย่างนี้แล้ว ก็แสดงว่าเพื่อนๆสามารถเพิ่ม Wi-Fi Switch เข้าไปในแอปพลิเคชัน eWeLink ได้แล้วครับ